สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Dragon Ball ตอนแผนกำจัดชาวไซย่ากันนะครับ ดร.ไรจิเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวของทัฟเฟิลเผ่าพันธุ์ที่เคยอาศัยอยู่บนดาวเพนก่อนการมาของชาวไซย่า ชาวไซย่าไม่เพียงแต่สังหารหมู่ชาวทัฟเฟิลทั้งหมด แต่ยังขโมยเทคโนโลยีและพิชิตดาวดวงนี้ โดยเปลี่ยนชื่อเป็นดาวเคราะห์เบจิต้าเพื่อเป็นเกียรติแก่ราชาของพวกเขา ไรจิพยายามหลบหนีด้วยแคปซูลและพบที่หลบภัยบนดาวมืด ดาวที่จุดสิ้นสุดของจักรวาล ตอนนี้ความปรารถนาเดียวของเขาคือกำจัดชาวไซย่าที่เหลืออยู่ให้หมดไป ในการทำเช่นนั้น ดร.ไรจิได้วางอุปกรณ์บนโลกที่ปล่อยก๊าซเดสตรอน มันจะทำลายทุกสิ่งมีชีวิต เขายังได้ส่งมอนสเตอร์จำนวนมากเพื่อปกป้องตัวปล่อยก๊าซเดสตรอนนี้ เมื่อบลูมาพบว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่โลกจะถูกทำลาย โกคู โกฮัง เบจิต้า ฟิวเจอร์ทรัง และพิกโกโร รีบเร่งทำลายอุปกรณ์ชั่วร้ายที่อยู่รอบโลก พวกเขาจัดการเพื่อทำลายทั้งหมดยกเว้นสิ่งหนึ่งที่ได้รับการคุ้มครองโดยอุปสรรคพลังงานที่ผ่านเข้าไปไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ฟรีซ่า คูเลอร์ ทาเลส และหลอดสลักปรากฏตัวขึ้น ทั้ง 4 คนต่อสู้กับฮีโร่เบจิต้าไร้คู่ครับ คิงไคเปิดเผยว่าคนร้ายคือนักรบผี มันจะฟื้นคืนชีพอย่างต่อเนื่องเมื่อถูกฆ่า เว้นแต่จะพ่ายแพ้ในลักษณะเดียวกับที่ชีวิตของมันสิ้นสุดลงในตอนแรก นักรบแซดเฉลิมฉลองความพ่ายแพ้ของดร.ไรจิก่อนที่แฮกชยาร์จะตื่นขึ้น เหล่าฮีโร่ติดตามดร.ไรจิไปยังดาวมืด เพื่อต่อสู้กับเขา โดยพบว่านักรบผีถูกสร้างขึ้นโดยเครื่องจักรที่เรียกว่าแฮกกิยักซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ขับเคลื่อนโดยความเกลียดชังของชาวทัฟเฟิล นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยอีกด้วยว่าดร.ไรจิคือนักรบผีที่สร้างขึ้นโดยแฮกกิยักเหล่าฮีโร่สามารถทำลายดร.ไรจิได้ แต่เขากลับทำให้ตัวเองเป็นวัตถุ โชคดีที่เบจิต้าสามารถทำให้ดร.ไรจิกลายเป็นไอ ป้องกันไม่ให้เขากลายเป็นวัตถุใหม่อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ความเกลียดชังของดร.ไรจิที่มีต่อชาวไซย่าทำให้แฮกชิยักเกินขีดจำกัด มันปรากฏในร่างแอนดรอยด์อันทรงพลัง ซึ่งพลังนี้ตรงกันหรืออาจสูงกว่าของโบรลีโดยซ้ำตามที่โกคูว่าแฮกจิยักทำลายล้างเหล่าฮีโร่จนเพลี่ยงพล้ำทุกคนไม่สามารถต่อสู้ได้เลย จนโกคูมีแผนตอนที่มันยิงพลังการป้องกันมันจะอ่อนลงแฮกจิยักทำการชาร์จพลังเหล่าฮีโร่ก็ชาร์จพลังเช่นกัน โดยมีโกคูใช้ซุปเปอร์พลังคลื่นเต่า โกฮังใช้ซุปเปอร์มัสเซนโก ฟิวเจอร์ทรังใช้ Burning Attack เบจิต้าใช้ Final Flash และพิกโกโลใช้ Special Beam Cannon พลังงานทั้งหมดปะทะกัน ผลทำให้แฮกกิยักษ์พ่ายแพ้ จึงเป็นการยุติภัยคุกคามของนักรบผี ก่อนที่ดาวทั้งดวงจะระเบิดเนื่องจากการสู้รบที่ดุเดือด โกคูจึงใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาเพื่อพาทุกคนกลับมาที่บ้านของบลูมาก่อนที่ดาวทั้งดวงจะระเบิดหายไป เหล่านักรบแซดก็ได้ช่วยโลกนี้เอาไว้ได้อีกครั้ง โกคูและโกฮังบินกลับบ้านในสภาพที่สปักสปอม เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง จีจี้ที่เตรียมของว่างเอาไว้ให้ เมื่อเห็นสภาพพ่อลูกจึงโกรธและงอนไม่ต้องแดกกันแล้วครับ ของว่าง
เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ